ผู้สูงอายุ คนจน อสม เฮ รับเงินของขวัญปีใหม่ ได้คนละเท่าไหร่ รับสูงสุดถึงคนละ สามพัน บาท สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้มาพร้อมกับข่าวดีของสามกลุ่มนี้ กลุ่มคนจน ผู้สูงอายุ และกลุ่มอสม สามกลุ่มนี้แน่นอนแล้วนะคะ มีการออกมาตรการแจกของขวัญปีใหม่ ใครที่ยังไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ มีมาตรการออกมาแล้วว่าได้ทุกกลุ่มที่กล่าวไปแน่นอนค่ะ มาฟังข่าวดีต้อนรับปีใหม่กัน พ่อแม่พี่น้องสามกลุ่มนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สองกลุ่มนี้ก่อนนะคะ กลุ่มพ่อแม่พี่น้องอสมและกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดนายกรัฐมนตรีสั่งการพิจารณาเพิ่มเงินผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดค่ะ พร้อมจ่ายเงินค่าเสี่ยงภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอสมเพิ่มอีกหกเดือน ล่าสุดนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงข่าวออกมาแล้วนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความห่วงใยผู้สูงอายุ เนื่องจากประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ จึงได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณ สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์พิจารณาแนวทางเพิ่มเงินผู้สูงอายุแบบขั้นบันได
และ
เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้ ซึ่งจะเพิ่มให้พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุเท่าไหร่นั้น ต้องรอความชัดเจนอีกที ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา แต่ได้แน่นอนค่ะ มาต่อกันที่พ่อแม่พี่น้องชาวอสมนะคะ ก็ได้การชื่นชมจากนายกรัฐมนตรีถึงการทำงานของชาวอสมทั่วประเทศที่ช่วยงานให้กับประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงได้สั่งการให้สนับสนุนไฟเขียวค่าเสี่ยงภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอสมเพิ่มอีกหกเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะให้เดือนละห้าร้อยบาท รวมทั้งสิ้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวอสมจะได้รับเงินถึง สามพัน บาท ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในการพิจารณานะคะว่าจะเริ่มจ่ายเดือนไหน และแน่นอนค่ะทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะมาถึงกลุ่มสุดท้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าก็จะได้รับของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลเป็นมาตรการการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองค่ะคาดว่ารอบนี้นะคะจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ถึง สิบห้า ล้านคนโดยครั้งนี้จะมีการตั้งจุดรับลงทะเบียนเพื่อเอื้อเฟื้อให้แก่พ่อแม่พี่น้องบางรายบางกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนได้ โดยการตั้งเป้าเปิดรับการลงทะเบียนนะคะจะมีประมาณต้นปีหน้าค่ะซึ่งตอนนี้อนุมัติงบประมาณไปแล้ว รอทางกระทรวงการคลังเคาะและแจ้งวันสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่นั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ